I don't really want no friends now. Is it cool that I said all that? Is it too soon to do this yet? Cause I know that.
สวัสดีค่ะ วันนี้เบเบ้มาเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียวค่ะที่ชลบุรีเนาะ วันนี้เบเบ้จะมาดูสัตว์ใช่ไหมครับ มาดูตัวอะไรบ้างลูก เบเบ้มาดูตัวอะไรบ้างครับ เหรอ ไปเดี๋ยวเราไปดูสัตว์กันเลยค่ะ โอ้ เราเดินมาเจอเต่าค่ะ โอ้เต่าตัวเบ้อเร่อเลยค่ะ เต่าตัวใหญ่มากเลย ต่อจากเต่านะคะ เราก็เดินมาเจอตัวคาบินาร่าค่ะ คาบิบาร่าเนาะ หนูยักษ์ค่ะ เราดูกันค่ะว่าเราจะเห็นไหมนะ เบเบสเห็นไหมลูก อยู่ไหนอะ ไหนเบเบสชี้สิอยู่ไหนอะแม่ไม่เห็นเลย อ๋ออยู่ตรงนู้น อ๋อเจอแล้วค่ะ ตัวคาบิบาร่าค่ะ
นี่ตาโปน มีแผลที่ปลายจมูก
นอนอยู่นะคะ วันนี้เรามาเนาะ ลมพัดแรงมากเลยค่ะ อากาศเย็นสบาย นอนอาบแดดอยู่นะคะ น้องๆเห็นกันไหมเอ่ย ตัวใหญ่ไหมลูก ตัวใหญ่มาก เราเดินมาถึงโดมนกเพนกวินแล้วค่ะ เดี๋ยวเข้าไปชมนกเพนกวินกันนะคะ โอ้ยเห็นนกเพนกวินแล้วค่ะ นี่ โอ้นกเพนกวินเต็มเลยค่ะ โอ้นี่นกเพนกวินว่ายน้ำ
พอเราว่ายน้ำเหมือน ลองยืนบนนี้นะ อ่ะยายจะยายจ๋ายืนนะ ยืน ขึ้นมาเดี๋ยวขึ้นมา ยืนเดินยืนยืนบนนี้ยืนบนนี้ยืนบน
นี่นี่นี่
เออมาแล้วหนุ่มว่ายน้ำอยู่ดี
เพนกวินมาหาน้องยัง เพนกวินกำลังว่ายน้ำมาอยู่ค่ะ นี่ไงมาแล้วลูก นี่นี่นี่กำลังจะลงน้ำเบเบส นี่นี่นี่เบเบสเบเบสนี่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 
นี่นี่ลองดูดูมันดูมันดำนะอ่ะเดี๋ยวมันมาทางนี้เดี๋ยวมันมาทางนี้เดี๋ยวมันมาทางนี้ มาทางนี้เดี๋ยวมันมาทางนี้ นี่แล้วมันก็มาจ้าเอ๋ไปไปทางนี้
นี่นี่เบเบสนี่นี่นี่เฮ้ย
นี่ไงน้องนี่ตัวใหญ่นี่ตัวใหญ่นี่นี่โอ้ยไม่เห็นมือเป๊ะด้วยเนี่ย จับได้ไหม
จากเพนกวินมาเป็นฮิปโปค่ะ อ๋อเบเบ้กำลังมองหาฮิปโปอยู่นะคะ
น่ะที่อยู่ในน้ำเห็นปะ มันนอนนิ่งเลยนะไม่เห็นเลย
เบเบ้เห็นฮิปโปยัง อ๋อ
ไม่เห็นเดี๋ยวนั่นน่ะเนี่ย
นี่ไงฮิปโป ฮิปโปนอนแช่น้ำอยู่ค่ะ
อืม ตัวนอนแช่น้ำอยู่
โอ้
นู่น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 เห็นยัง นู่นไงมีตัวนก
เต็มเลย
เดี๋ยวไอ้นี่ อุ้ยลิงอ๋อลิงมันอยู่บนรถ เอาลิงอยู่บนรถเหรอ ลิงมันหนีไหมหนีไหม หาเบนแล้ว
ระหว่างดูฮิปโปเราก็เจอลิงค่ะ
โอ้ดูซิมันไปโดนอะไรมา
โอ
น้อง้จังเลย
โหลิงเต็มเลยค่ะ
นู่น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 ลิงไต่เรา
โอ้นั่นก็ลิงนะน่ะ
ไต่เราใช่ไหม
โอ้
น้องนี่อยู่ที่กลางนี่ ไปมองอะไรข้างล่างอยู่นี่ เนี่ยลิงร้องไง นี่นี่ นี่ก็มีอีกโอ้กระโดด นี่นี่ดูตัวนี้สิมันโฮมโลนเห็นไหมลูก บ้าที่มันเดินมันกว้าง
ฮิปโปนอนแช่น้ำ ไม่ขึ้นมาเลย โอ้เราเดินมาเจอหมีขอค่ะ โอ้ยนี่เราเจอใกล้ๆเลย นอนอยู่หัน หันหลังให้เราซะงั้น เบเบ้เห็นหมีขอไหมลูก
หมีขอครับ ตัวใหญ่ไหมลูก
นู้นนต้นนู้นก็มีอีกต้นหนึ่งลูก
นู่นไง แต่มันไม่โผล่มา
โอ้หมีขอนะ ตัวใหญ่มากเลยนี่อยู่ตรงต้นไม้นี่นะคะนี่ ตรงต้นไม้นี่เนาะ
หมีขอ ให้ไหมหมีขอ
นอนอยู่
ขออย่างเดียว
นี่ค่ะเราหลุดจากโซนฮิปโปนะคะเดินมาเราก็เจอม้าลายค่ะ เจอเก้งเจอกวางเลยนะคะ ไกลๆนู้นเป็นยีราฟเนาะ โอ้โหเต็มเลยค่ะ พอไปไปดูม้าลายใกล้ๆแล้ว โอ้ม้าลาย ม้าลายกินหญ้าอยู่ อืม
นี่ตัวอะไรลูก
โอ้ ลิงมีลูกด้วยค่ะ ลูกเกาะอยู่ตรงท้องเห็นไหม น้องเห็นไหมคะ โอ้โห
อันนี้ลิงตัวที่สี่
อืม อันนี้ลิงอีก อันนี้ก็ลิงเหรอเนี่ย เอาลิง สวัสดีครับ ลิง ลิงตัวนี้ว่าไงครับ ไม่ใช่เหรอครับ อ๋อไม่ใช่ อ๋อ อ๋อนี่เบสเองนะครับ อ๋อนึกว่าลิงครับ แม่เข้าใจผิดครับ อ๋อ
เล็กเอง
เนี่ยก็เหมือนกันเลยครับ เนี่ยลิงเกาะอยู่ครับเนี่ย อ๋อ สิงโตค่ะ สิงโตขาว อ๋อ เบสเห็นสิงโตไหมลูก นี่ค่ะ สิงโต สิงโตนอนอยู่ เบสเห็นสิงโตนอนอยู่ไหมลูก เห็น อ๋อ เต็มเลยค่ะ มีลา มีกระทิง มีนกกระจอกเทศเหรอ โอ้โห มีนกกระเรียง เต็มไปหมดเลยค่ะ ใช่ค่ะ อ่า มีนกกระจอกเทศ บูไวเตอร์บีสนะคะ แล้วก็ตรงใกล้ๆเรานี่มีอีเรนนะคะ อีเรนนู่น นี่นี่ อันนี้อีเรนนี่ ใกล้ๆเราเลย อ๋อ อีเรนหลบแดดอยู่ อืม นี่ อันนี้ตัว อันนี้ตัว blue wildebeest นอนอยู่ในร่มนะคะ อ่า ยีราฟ ยีราฟกินต้นไม้อยู่ค่ะ หลบร่มอยู่ด้วย นี่ค่ะ ระหว่างเราเดินมาดูแรดนะคะ ระหว่างทางเราเจอจิ้งจอกหูค้างคาวค่ะ นอนหลับอยู่ในถ้ำค่ะ โอ้ยไม่ยอมตื่นมาเลย สงสัยจะง่วงนอนนะคะ อ๋อ นี่ค่ะ เราเดินมาเจอแรดแล้วค่ะ อ๋อ แรดกำลังกินอยู่เลยค่ะ อืม แรดนะคะ เบเบ้เห็นแรดไหม
ใหญ่ไหมครับ ใหญ่ไหมครับ
เห็นแล้ว
กี่ตัวครับ
ตัวใหญ่มากเลย
ไม่เห็นได้กี่ตัวครับ
นี่ค่ะ แรดกำลังกินอยู่เลย โอ้โห ตัวใหญ่มากเลยค่ะ เบเบ้ครับ เห็นแรดไหม เห็นแรดแล้ว ตัวใหญ่ไหมลูก ตัวใหญ่มากเลย
กี่ตัว น้องกลัวไหมครับ ไม่กลัว มีแรดน่ารักไหมครับ น่ารักครับ
นี่ค่ะ จากแรดเสร็จแล้วเราก็มาให้อาหารฟลามิงโก้กันค่ะ
เท่าไหร่ครับผม ห้าสิบบาท
ป้าถือลูกป้าถือเดี๋ยวมันแย่งน้อง นี่นี่นี่ เนอะอ่าเนอะ มาแล้วมาแล้วมาแล้วตัวนั้นมาแล้ว
อืม เบเบ้ให้อาหารฟลามิงโก้ค่ะ
ขนมันสวย ไปไปไปลูกไปไปดูตรงนู้นดูตรงที่
ตัวอะไรลูก นกอะไรครับ นกฟลามิง ฟลามิงโก้ฟลามิง ฟลามิงโก้
โอ้ฟลามิงโก้จะตีกันเลย นกฟลามิงโก้เต็มเลยค่ะ สีชมพูสวยจังเลย
มาแล้วมากินอาหาร
โอ้ยแม่ตกใจ มันตีกัน มันตีกัน โอ้มันห่วงกัน
น้องยื่นให้มันไปยื่น กินเลยกินเลย กินของน้องใหญ่เลย กินของน้องใหญ่เลยเก่ง
นกฟลามิงโก้กินใหญ่เลยค่ะ
ขายกระถางห้าสิบบาท
อ๋อ ชอบไหมครับ อ๋อ
สวยไหมสวยไหม นกสวยไหม สวย
สิงโตขาวค่ะ เวเห็นสิงโตขาวไหมลูก เออสิงโตขาวทำไมทำอะไรอยู่
สิงโตทำอะไรอยู่ครับ
นอนอยู่
ยีราฟ
อืม ไฮยีน่าค่ะ แต่มันนอนอยู่ เห็นแต่ตูดมัน กล้องเสือค่ะ แต่เราเจอตัวเงินตัวทองก่อนเลย แล้วเสืออยู่ไหนวะ
เสือโคร่งตัวใหญ่ป่ะ
นั่นค่ะ เห็นเสือแล้วค่ะ
ตัวใหญ่มากเลย
เสืออะไรครับลูก เสืออะไรครับลูก เสืออะไรเสือโคร่ง
เห็นเสือแล้ว
เสืออะไรลูก ป่า
เสือโคร่งมันฉี่หรือมันอื้อนุ่น
เสือโคร่ง
เห็นไหมมันอื้อเห็นไหมน่ะ
อันนั้นตัวเฮ่ตัวเล็กหน่อย
มันขี้นะมันตัวโก่งเหมือนเบ๊เลย นี่มาดูตรงตัวใหญ่นะ
นั่นค่ะ เสือโคร่งนอนอยู่
ดูลายมันสวยจ้ะ ลายมันคมชัดดู
อืม เสือโคร่ง
เสือร้องยังไงลูก เสือร้องไงพี่น้องร้องยังไง
โอ้ยน้องง่วง
มาลูก
เสือโคร่งมีกี่ตัวครับ
นอน
มีตัวลูก
นิ้วดิลูกชูนิ้วดิ
กี่ตัว เบสนึกก่อน นึกก่อน นึกก่อนครับ เอานึกก่อนครับ นึกไม่ออกครับ ว้าแย่แล้วนึกไม่ออกครับ ว้าย เบสไม่รู้เลยครับ มีกี่ตัว เบสนึกไม่ออกครับ อืม กำลังตื่นเต้นอยู่นะคะ
นี่นี่ลิงมานี่เลย
ได้เห็นสัตว์
มาแล้วลูกมันเดินมาแล้วลูก อืม
เอากวักมือเรียกมันเร็วกวักมือเรียก
เออมาแล้วค่ะ เสือมาแล้วค่ะ อืม
มือเรียกมันสิเร็วเข้าเดี๋ยวมันไม่เห็นตัวเล็ก มานี่หน่อยมานี่หน่อยไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องกลัวหรอก
พูดทำไม
ยีราฟค่ะ ใกล้ๆเลย
เบื่อแล้วนะไปแล้วนะ
ตัวสูงมากเลยค่ะ
เบื่อแล้วนะ
ยีราฟไม่ยอมกินอาหารที่เบสป้อนนะคะ ยีราฟมองไม่เห็นหรือเปล่า โอ้ ยีราฟมากินแล้วค่ะ ในที่สุดยีราฟก็เห็นใบไม้ของเบสสักที
เราเราให้อาหารอะไรลูก เราให้อาหารอะไรนะ ยีราฟยีราฟมันกินใบไม้ ใช่
กินแต่ใบเนาะมันไม่กินก้านเนาะ
มันเจ็บ
ปากมันเขียวเลยเห็นไหมเนี่ย กินจนปากเขียวแล้วเนี่ย หมดแล้วค่ะลูกมีแต่ก้านแล้วหนูกินหรือเปล่าล่ะ บ๊ายบายค่ะลูก
ลิงค่ะ ลิงกระรอก อันนี้ลิงกระรอกนะ ตัวเล็กๆนี่เบสเห็นลิงเปล่า ใช่เพื่อนเบสเปล่าครับ ใช่เปล่าตัวไหนเพื่อนเบส
นี่ตัวอะไรนะลูก เรียกว่าอะไรนะ ลิงปะ
ลิงร้องไง
ลิงร้อง
อันนี้นี่นี่
ลิงร้องเจ๊กเจ๊กไหม
เพื่อนเบสหรือเปล่าลิงเนี่ย เฮ้ย
มันดื้อ ดูหน้ามันสวยสินะ มาหาเบส
อืม
ลิงเจ๊กเจ๊ก
ลิงมาโมเสสค่ะ
ชื่ออะไรลูกตัวนี้ตัวนี้ชื่ออะไร ลิงใช่ไหม
ไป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  ไปไปไป
ไปไปไปเอาดูตัวต่อไป เบสไปกะว่าให้ดูตัวต่อไป นี่ลิงมาโมเสส สวยมากเลยค่ะ ลิงมาโมเสส
อุ้ยมันมีไข่ด้วยเหรอ
มันมีจูจูไหม
เอามีจูจูเหมือนน้องเลย
ลิงมีจูจูไหม
จูจู
ลิงมีจูจู โอ้แสดงว่ามันตัว มันตัวผู้ใช่ไหม
มาหาน้อง
ลิงมันตัวผู้ใช่ไหมลูก
อะไรยักษ์
ฮะตัวใหญ่ยักษ์เลย นี่ตัวเล็ก
ป้า
ครับ
ป้ากินมาเอ้ยนี่ไง
นี่ไง
นี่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 
นี่นี่นี่
นี่ไงลูกมันมาหาน้องแล้วเนี่ยใกล้ๆน้องเนี่ย
ป้า
ครับ นี่
นกกระตั้วดำค่ะ
ย
โอ้โห สวยจังเลย อืม นกกระตั้วดำ
มันยืนรอเบสเลย ใช่ป่ะ ยืนรอเบสใช่ไหม มันว่าไง เบสเบสมาหาน้องแล้วเหรอ เบสเบสตอบว่าไง มาแล้วครับ
ค่ะ เดินมาเรื่อยๆค่ะก็จะเจอช้างนะคะลานช้างค่ะ ช้างเต็มเลยค่ะ โอ้ยเบสก็ตื่นเต้นนะคะ เห็นช้าง ช้างเยอะแยะเลย
มีควายสามตัว มีควายด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ด้วยมีหอม
ตอนนี้ก็ช้างเหรอลูก
โอ้มีควายด้วยครับมีควาย
ช้างไปแล้วบ๊ายบายช้างก่อน บ๊ายบาย มีควายด้วยค่ะ เห็นควายไหมคะ อ๋อ ควายด้วยนะ อ๋อ ควายค่ะ อ๋อ อากาศดีมากเลยค่ะ ตรงคอกช้าง ช้างตัวใหญ่ไหมลูก เหรอ
มีควายด้วยใช่ไหมครับ
จับหน่อย
ครับ
จับหน่อย
ครับ จับไม่ได้ครับ จับไม่ได้ครับ มันทำร้ายเอานะครับ ทำร้ายเอานะครับ อันตรายครับ มีควายเดินมาแล้วลูก
ควายเดินมาแล้วค่ะ ควายเดินมาหาเบนเบนหรือเปล่า อ๋อ
รอช้างทำไมลูกรอช้างวิ่ง
ควายก็เดินมาหาเบสแน่ๆเลย เบสเบสชอบช้างหรือชอบควายลูก
ตาย
ชอบควาย โอเคเลย เอากี่ตัว เอากี่ตัว
นับได้กี่ตัว
เอากี่ตัว เอากี่ตัว เลี้ยงไหมเลี้ยงควายไหม เลี้ยงควาย โอเค โอเค อืมเบสเบสจะเลี้ยงควายแล้วนะคะ โอ
ตัวอ้ยู่ตัว
นะ
ตัวได้อยู่
กลัวควายอยู่ไม่กลัวเหรอ
กลัวควายครับ
ตัวได้อยู่
กลัวควายอยู่ อ๋อ กลัวควายเหรอ
ควายมันไม่ทำร้ายควายใจดี
อ๋อเบเบไม่กลัวควายหรอกลูก
ควายใจดีครับ
พี่ควายเขาใจดีนะครับ เขาไม่ทำร้ายน้องหรอกลูก
ยิ้มมันยิ้ม ควายยิ้มวะ
มันกินไอ้นี่เว้ย
ควายยิ้มกับน้องปะ
อืม อืมค่ะไกลๆ มีควายเผือกด้วยค่ะ
เขามันสวยดีเนาะ
โอ้ นี่ควายเผือกเห็นไหมคะ โอ้ มีควายเผือกดูด้วยหนึ่งตัว อ๋อ พี่ควายไปแล้ว อ่ะบ๊ายบายควายหน่อยลูก บ๊ายบาย สำหรับคลิปเที่ยวสวนสัตว์สวนสัตว์เปิดเขาเขียวนะคะเบเบ้ขอตัวลาไปก่อนนะคะเบเบ้ขอตัวไปเล่นน้ำทะเลต่อกันครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่องเบเบ้ Channel ด้วยนะครับขอบคุณครับบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ
มา แม่
ครับ
ได้มาแล้ว
ครับผม